ล่ะมาแกะกล่อง TRAXXAS ตัวนี้มันชื่อ อะไรนะ Slash Slash หนึ่งต่อสิบ นะ ตัวนี้เป็นลาย fox สีขาว เรามาแกะกันดีกว่า ลดราคา หนึ่งหมื่นหกพัน ห้าร้อย บาท อันนี้จะเป็น นี่ด้วยมีอะไรวะ เขาเรียกว่า เหมือน warranty จากทาง เอ็น เอส พี Hobby ของแท้นะ TRAXXAS อุ้ย อันนี้มาก่อนเลย เจอวิทยุก่อนเลย อันนี้เป็นไงนะแมนตัวนี้
เป็นรีโมท
เขาเรียกว่า ที คิว ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้มันจะเป็นมีตัว
เพิ่ม โมดูลได้
ลิงก์นะโมดูลใช่ไหม แต่ชุดนี้ต้องไปซื้อตัวโมดูลเพิ่ม
ใช่ครับ
ก็ก็หลักพันสองพันกว่าบาท
พันประมาณสองพัน
เพื่อเพื่ออะไร ให้มันเป็นบลูทูธส่งเข้ามือถือ
อ่าเป็นบลูทูธใช่แล้วก็เป็น
อ่า
ปรับความละเอียดได้
อืม โคตรแจ๋วเลย แต่รีโมทนี่ คือแบบ full size แบบฝรั่งมากเลยอะ <laughs> โคตรใหญ่เลยอะใครมือใหญ่ๆนี่จับสบาย ไอ้คนมือเล็กๆจับนี่รีโมทวิทยุอย่างใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ย มาแล้วโห โห
ใหญ่
เรียกว่าโอ้โหอ่ะ เรียกว่าโอ้โหอ่ะ
ใหญ่
แบบมันเฮ้ย
ใหญ่
ทำไมทำไมอยู่ในกล่องมันดูไม่ใหญ่เหรอ แต่ว่าออกมาโคตรใหญ่เลย
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะในกล่อง
ใหญ่มาก ไม่มีอะไรเลยเพราะในกล่องมีแต่รถ แล้วก็แค่โฟมหนุนไว้แค่นั้นเองใช่ไหม
โอ้
แต่แต่ชุดนี้จะไม่มีแบตให้เลยนะ มาแบบเปล่าๆ TRAXXAS เขาจะไม่มีแบต
อ๋อใช่ต้อง ต้องซื้อแบตต้องซื้อแบตเพิ่มซื้อที่ชาร์จเพิ่ม
ก็คือ ซื้อทุกอย่าง แต่ว่าเอ่อต้องต้องดูตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้แจ็คเขาอะ มันเป็นมันเป็น TRAXXAS แจ็คของเขาเลยเนี่ย โดยเฉพาะเลยนะ ไม่ค่อยมีตัวนี้ ก็ต้องไปหาซื้ออะแดปเตอร์มาต่อ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ชุด brushless เจ๋งว่ะ
โอ้คันนี้เป็น brushless เลยแล้ว
เนี่ย brushless ครับ brushless ก็กันน้ำอยู่แล้ว waterproof เขาบอกว่าวิ่งได้ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง โหดแท้
อืม
โหดแท้เหลา นี่ดูช่วงล่างไอ้ยา
โอ้
สุดท้ายกระจกแตก เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อืม
เฮ้ยนี่สวยนะ นี่ตามสไตล์เขา แต่ยางมันจะดู เขาเรียกว่าอะไรวะ ดูแข็งๆ มันไม่นุ่มเนาะ
ใช่ เป็นผ้าใบข้างในน่าน่าจะเป็นผ้าใบ
อย่างนั้นเลยเหรอ
น่าจะ
โอ้โห โคตรแจ๋ว นี่ฟังเสียงเฟือง โอ้ยโทษโทษ เฮ้ยแต่ช่วงล่างมัน มันรับแรงกระแทกดีมาก ดูข้างล่างครับ นี่คือ plate แชสซีเขาจะเป็นอย่างนี้เลย TRAXXAS เครื่องหมายการค้าของเขาคือแบบนี้เลย อ่าสองศูนย์เจ็ดห้า ตัวนี้ waterproof servo นะครับ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง จริงๆ โคตรไม่มีอะไรเลยนะ ก็มีชุดไฟ มอเตอร์ speed อ่า อันนี้ ภาครับ อันนี้ก็ servo จบแล้ว อันนี้ receive แล้วก็วิทยุจบ แต่ถือว่าสมบุกสมบันถึกทนแน่นอน แล้วก็ช่องใส่แบต อันนี้ใส่ได้หนึ่ง หนึ่งก้อน
น่า
ก็น่าจะรองรับถึงเห็นว่าสาม
สาม สามเซลล์
เซลล์เนาะ ถ้าเป็น LiPo ถ้าเป็น NiCad ก็ได้ถึง หก เซลล์ สบายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวต่อของเขา ก็ unbox ประมาณนี้นะ นี่แหละคือ TRAXXAS Slash เอ่ออะไรนะหนึ่ง หนึ่งต่อสิบ slash มันสี่คูณสี่ VXL ตัวตัว
ตัวธรรมดา
brushless ธรรมดา มันจะมีตัวอะไร Ultimate เหรอ
ใช่ครับ
ตัว Ultimate อีก ตัว Ultimate นี่จะจะเพิ่ม option พวกอลูเข้ามาเยอะขึ้น แต่จริงๆ วิ่งตัวนี้ผมว่าก็บันเทิงแล้วนะ นี่ก็สุดๆแล้ว สนใจก็ลองเข้ามาดูครับ หรือจะเป็นมินิซีก็ได้ เอาอีกละ
อยากอยาก
โฆษณาเท็กซัส อ่ะ โอเค ประมาณนี้ รถก็สวยงามตามท้องเรื่องของแบรนด์อเมริกันนะครับเท็กซัส เยี่ยมมากสวยงามชอบตรงนี้สีมันสดดีจริงๆเลย สวยจริง โอเคนะครับ เป็นการแกะกล่อง เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อ ๆ ไปแล้วกัน แต่ body นี่ให้ดูดีกว่า body body ยังโหด body เป็นอ่าลืมบอก body body เป็น body อ่อนนะครับโพลีคาร์บอเนตทำสีให้แล้ว สีขาว สีก็มีหลายสีแต่ว่ารู้สึกจะหมดนะก็จะเหลือสีนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าจะอยากได้ก็มาว่ากันอีกที อาจจะมีสีอื่นให้ด้วยนะครับ ลองมาดูอีกที โอเค ก็จบการ unbox ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย